โอ้สวยมากสวยมากวิโอ้
สองเท้าเหรอ
สับเท้าไวมากแต่ท่าไม่ขยับเลย อากาศดีมากมิโอ้โหนี่นะวันวิสาขะเหมาะมากเลยนะ
ที่สุด
ที่สุดเลย
พ่อบอกว่าพระเจ้าปัดเป่าทั้งประเทศ
โอ้ ใช่วันดอยโอ้โหโล่งเลยเย็นสบายแต่อ่ะเข้ามาแล้วงั้น
โลก เปิดคลิปสิคะรออะไรเปิดด้วยกันก่อนเลย
พอแล้วโอเคครับงั้นเดี๋ยวเอามิเปิดต่อเลยนะเดี๋ยวผมประจำที่ก่อน
ไปผมมาอยู่นู่นเหรอค่ะโอเคค่ะ
ได้ประจำที่ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยสวัสดีทางบ้านค่ะ
แม่หยิบใจ
นี่ดูคุณตานี่
มาจากไหนกันเนี่ยเพชรบุรีค่ะเพชรบุรีหวานเจี๊ยบมาเลย
นี่มาสระบุรีค่ะ
หวานแน่นอนมีทองหยอดมาด้วย โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินมา
นะใส่บาตรแล้วเหรอ
ยังเลยค่ะ เห็นพระอาจารย์เดินแล้วเดี๋ยวจะไปทางเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ มันจะ
สวัสดีค่ะนาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนางวิสาขาผู้รู้ความ
โอ้ขอบคุณ มากค่ะสวยจัง
ค่ะ สาธุ สวยสู้คุณตาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ ย สวยสวยสวย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ ดูแลพระอาจารย์เป็นอย่างดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะสาธุ สวัสดีค่ะน้องค่ะ พี่กัน ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บ
ขอแป๊บหนึ่งคนสวย
น่ารักจัง
จ้า คิดถึง2 เดือนกว่าพี่กันเพิ่งมา
โอ้2 เดือนกว่านับวันด้วย
สวัสดีค่ะ อยู่ในใจนะ
พี่กัน
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
ต่อคิวนะ
ค่ะ
แซวแซว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
มี
เหยื่อของเรา
ไม่ต้อง
ถ่ายทำไมจะไปเอาของ
เอาเหรอโอ๊ยแป๊บ
เนี่ยเป็นของหายาก
เดียวนะคะ
ไม่ค่อยเจอเหรอ
โอเคครับ
รักคุณมีนะคะ
รักและห่วงใยเธอเพราะเอวเธอจะขาด
รักห่วงใยเธอ ไม่ค่ะ
เราก็พยายามเติมเอว
หนาตึบ เราหนาตึบ
ขอพลังก่อน
เราหนาตึบ
เราพยายามเติมเอว
นี่เป็นของหายากนะเดี๋ยวนี้
มีความบ่นนะ
ไม่หามีไม่เจอไงนี่ก็คอยมองนะเมื่อวานน่ะ
มองว่าอยู่ตรง
มีแวบอีกแล้ว
เหี่ยวเดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ไม่เดินด้วยกันต้องรับแขกต้องรับแขกหน่อยนะ
มีอะไรไปที่ PP Shop นะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ขายอย่างเดียวเลย
อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ของจากอุปถาของฝาก
จริงๆอ่ะต้องขอบคุณมีนะ
อันเนี้ยยังแบบ
จากอุปถา
นั่นนะ ไม่มีเวลาแต่พี่ดาพี่กบเนี่ย
มี
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ
เตรียมของมาให้ทานนะแทบจะทุกครั้งที่มาวัดอะ จะเอาอะไรตอบแทนนะ
แค่มีเป็นสื่อกลางให้พวกหนูอ่ะ ได้ฟังธรรมะเข้าถึงพระอาจารย์น่ะ แค่นี้ มันก็เกิน ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีคนช่วยพระอาจารย์
ใช่ ยังไงก็ต้องเป็น
มัน
เวลา
มี
หายากนะคะ
ไปเที่ยวนะเจอของเลิศก็นึกถึงนี้
ต้องนึกถึงก่อนเลย
ซื้อมาให้
ต้องนึกถึงก่อนเลย
ไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง
เขา ไม่เอาด้วยนะ
ไม่เอา
ใช่ไม่ซื้อให้ตัวเอง
ไม่ใช่สไตล์เขา
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสไตล์ใครแต่มองว่า มันน่าซื้อให้ มันน่าซื้อให้มีอ่ะ
มาตรฐาน นางสูงขึ้นทุกวันนี่เครียด นี่เครียด
ไม่ใช่ไม่เหมือนกันไม่เป็นไร
อันนี้เครียด
พูดเลิศไง
ดีครับขออนุญาตสวมกอดหน่อย
ไม่ค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะ
อืมสบายดี
สบายดี
สวยเช้งเหมือนเดิม
คุณทำงานไหม
ฮะทำกำลังจะไปทำงาน
มัน ไปสิ ไปสิ
แว่นหล่นอ่ะ
ไม่ได้เจอ เห็นทำเสียงนี่รู้เลยทำงานเยอะอะไรเยอะ สู้ๆไปรักรัก พี่น้ำเสื้อสวยๆของพวกเราก็คือพี่น้ำนี่แหละ จากเชียงรายเลยเหรอ
สวัสดีครับ
น้องเขามาเขาช่วย
จากเชียงรายครับ
ช่วยลากให้ เอ็นดูน่ารักจัง
ฟังแล้ว
เออผมก็ดูว่า
อย่าไปให้เขารู้สิ
เออ
น้องสาวผอมลง
แข็งแรงอย่าไปให้เขารู้
เออ อย่าไปรู้ใช่ไหม
แต่หน้า ใส
ของ
อ่ะ
นี่
ฮะ
ผมดูผมบอกว่าเนี่ย
หน้าเนอสดใส
ไม่เจอพี่ตึ๊กไง
นี่ ดูนี่ดีนะเนี่ยเขาใจดีกับเรานะถ้าอยู่ในคลิปนะถ้าดูเดี๋ยวตีเลย
ไอ้นี่กำลังเนี่ยนั่งลอยอยู่นี่อันนี้มาสารรูป
ชอบมากเลยเนี่ย
กำลังมาสารรูปอยู่
โอ้โห มีดุมากเลยเดี๋ยวตีเลย
แต่เสียงบอกว่า
สวยฉันจะเห็นน้องมาแต่ไกลคนสวยมาแล้ว พระเจ้า รีบก่อนรีบก่อน
พี่ตาขา
เอาอีกแล้ว
นี่เป็นข้าวแตนที่ใช้ ข้าวพันธุ์ไก่น้อยปลูกได้เฉพาะที่ข้าวเหนียวที่เป็นชื่อพันธุ์อะเป็นข้าวไก่น้อยที่ปลูก
ฮะ ไก่น้อยชื่อก็เอ็นดูแล้วอะ
ใช่ น่ารักไหม ปลูกได้เฉพาะที่ภาคเหนือของเรา
อ๋อค่ะ
นะคะ ส่วนตะกร้าก็จากหลวงพระบางตั้งใจเอามาฝากเล้ย
โอ ย
นะคะลองชิมให้หน่อยนะไม่อ้วนนะคะ
ตะกร้าคือน้องมากเลยดูถือมาแบบเหมือนนะเนี่ยดูเข้ากับชุดเลยอ่ะใช่
เข้ากันไหม
เหมือนคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว
วางแผนมาดี ให้พี่ตานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้ว
หอบหิ้วทุกรอบเลย
พี่ตาแข็งแรงหรือยังเห็นพระอาจารย์บอกว่าพี่ตาไม่ค่อยสบาย
เออพักล่าง
อ๋อ
คำว่าแข็งแรงคืออะไรเดี๋ยวกันถ้ามันไม่แย่กว่าเดิมคือแข็งแรง
อ๋อคือดีขึ้นแล้วประมาณนี้หรือเปล่า
ประคองไป
อ๋อขอให้แข็งแรงเร็วๆนะคะ
ใช้มือใช้ขา เยอะทุกวัน
อ๋อ
ใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อ่ะ แค่มันไม่แย่ไปกว่าเดิมก็ถือว่าดี
เดี๋ยวขอรูปกับพี่ตาได้ไหมคะ
สวยจังเลยอ่ะ ได้สิ
หนึ่งสองสาม
ดูก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะได้แล้ว
โอ้เอาอกเอาใจอ่ะ มีผู้ชายเอาดอกไม้มาให้เอาดอกไม้มาฝากไม่ผูกโบล่ะ จะได้รับรักเอาไว้ อะไรคะลูก
อะไรมาคะ
แม่หนูทำข้าวผัดถั่วลิสงให้พี่ตากับพี่เอครับ
ยืนนิ่งๆ เราต้องแมนๆอ่ะ แม่ผม
แม่ผมทำข้าวผัดถั่วลิสงมาให้พี่ตากับพี่เอครับ
พี่ เอไม่ต้องให้พี่ตาทานคนเดียวได้ไหม ได้ไหมอุ้ยได้ ก็ ยังไม่ได้กอดยังไม่ได้กอด โอเคครับขอบคุณครับลูก
ขออนุญาตใช้เสียงนะคะ รถอีซูซุนะคะ ทะเบียน 2 ทผู้เฒ่า ยหญิง 2504 ขยับรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ต้องขอขอบคุณนะคะและขออนุโมทนาบุญกับน้องตานะคะ
หนักนะวาง
ในทุกสิ่งอย่างที่ทำให้กับ พวกเราชาวพุทธวจนะ แล้วก็เป็นตัวแทนให้กับ พวกเราชาว พุทธวจนะดูแลพระอาจารย์ เป็นอย่างดีให้พระอาจารย์ มี
ธาตุขันธ์
ธาตุขันธ์ดีแล้วก็ คณะสงฆ์ มีความผาสุก
กำลัง
เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องตาทำแล้วก็ชมคลิปคิดถึง ที่ลงไปสุดท้าย คือเห็นผลงานของน้องตาทุกอย่างที่ทำคือพี่ก็เห็นตั้งแต่วัดนาไม่มีอะไรเลยมาตั้งแต่แรกจนทุกวันนี้พวกเราสุขสบาย มานั่งฟังธรรมก็
ขอบคุณมากฟังแล้วน้ำตาไหล
ไม่เปียกฝน ที่ดีใจที่ น้องตาเนี่ย
อย่าว่าอย่า อย่าว่าเอามือลงเอามือลง
น้องตาเป็น ผู้ที่มีความกตัญญูหาได้ยากในโลก ที่น้องตาแบบดีใจมากๆนะคะขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับน้องตาน้องเอที่
แค่นี้ก็
มีภาพสวยๆทีมงานมีช่องพุทธวจนะเรียวให้เราได้อยู่กับพระธรรมของพระศาสดา
น้องใหญ่ ค่ะ
โดยมีพระอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดบอกสอน และพวกเราก็ยังมีโอกาสที่ได้สร้างกุศลกรรมบท 40 ในทุกๆวัน
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญ และขอให้น้องตานะคะและครอบครัวและทีมงานทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสบายใจ มีธรรมะพระพุทธวจนะคุ้มครองนะคะค่ะที่รบกวนเวลา
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอให้มีความสุขมากนะคะน้องเอด้วยนะคะ
ได้กำลังใจนั่นเอง
ค่ะ น้องตาดีใจมากค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไว้ พี่จะมาทักทายใหม่นะคะ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ข้าพเจ้ารู้กาล ที่เป็นอดีตได้ว่า โลกวินาศ แล้วหรือเจริญ ขึ้นโลกนี้
น้องตาเก่งมาก
อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส
ทำทุกอย่าง ไม่รู้จะชมยังไง
<laughs> แค่รอยยิ้มก็อิ่มใจแล้วค่ะ
อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบ
<laughs>
เนืองๆอาศัยความไม่ประมาท
พระอาจารย์ก็ ชื่นชมทุกวันให้กำลังใจทุก
อาศัยมนสิการโดยชอบ
ใช
วันพระอาจาร่ย์บอกว่า
แล้วบรรลุเจโตสมาธิ
ถ้า ช่วงแรปที่แบบไม่ได้มอบหมาย
ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว
ให้น้องมาทำ
ย่อมตามระลึกถึงกัป
ไม่รู้วัดจะเป็นยังไง
ที่เคย
พระก็เลยบอ
อาศัย
ก็
กว่า
อยู่ในกาลก่อน
ตั้งแต่หนูทำปุ๊บเลยนะ
ได้หลายประการ
ก็ยังบอกพระอาจารย์บอกว่าวัดเนี่ยดูสะอาดเป็นระเบียบมากขึ้น
คือตามระลึกถึงกัป ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้
แล้วบอกพระอาจารย์ด้วยบอกว่า
สังวัฏกัป
ตอนนั้นยังไม่ได้เรียกกันว่าน้องตาบอกว่า
วิวัฏกัปหนึ่งบ้าง
เขาเก่งเขาประชาสัมพันธ์เก่งเพราะว่ามีเพื่อนที่มาใส่บาตรด้วยกันเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าประชาสัมพันธ์เก่ง
สองบ้าง สามบ้าง สี่บ้าง
ระหว่างที่พูดในพระอาจารย์เนี่ย
ห้าบ้าง
ตาเนี่ยตั้งใจฟัง
10 บ้าง ว่าในภพโน้น
ในขณะที่ทำไม่
อืม
เรามีชื่ออย่างนั้น
เป็นไม่เคยทำเลย ไม่เคยทำสักอย่างเลย
มีโคตรอย่างนั้น
อืม
ไม่เคยแล้วไม่มีตัวอย่างด้วย
มีผิวพรรณอย่างนั้น
อืม
มีอาหารอย่าง
ใช่ไหม
แล้วทำทุกอย่างแล้วก็หมายความว่า
นั้น เสวยสุข เสวยทุกข์
นี่เรากระซิบเรายังจะถาม
มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น
ไม่รอดค่ะครูหนูปล่อยเขาแล้ว
ขนาดว่าเราต้องเตรียมอาหาร
ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้มาบังเกิด
มา อาหารหลาย
ทุกอย่าง
ในภพนี้
อย่าง แล้วมาวัดแล้วก็พร้อมเสร็จ
ย่อมตามระลึกถึงกัป
บอกเมื่อกี้พูดกับน้องลินที่อยู่ด้วยกันบอกว่าเนี่ยใช่ไหมสมัยเราทำงานอะเราไม่มีอะไรจะสวยอะ
ที่เคยอาศัยอยู่ ในกาลก่อน ได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการ
น้องตาเขาทำได้ไง
พร้อมทั้งอุเทศ
พระอาจารย์เลือกไม่ผิดเลย
ด้วยประการฉะนี้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า
พระอาจารย์เลือกไม่ผิด พระอาจารย์มองไกล
ข้าพเจ้ารู้กาล ที่เป็นอดีตได้ว่า
แล้ว ก็คิดอยู่เสมอว่า
โลกวินาศแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋าต้องภูมิใจ
หรือเจริญขึ้นแล้ว อันหนึ่ง
น้องตาก็ต้องภูมิใจตัวเอง
แล้วเรา
ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า
ดำรงไว้สกุ ทำให้ดีที่สุด
โลกจักพินาศ
พระคุณของเรา
หรือจักเจริญ
น้องตาจะเห็นพี่จิ๊บพูดอะไรเยอะไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะร้องไห้
ร้องไห้ทุกที ร้องไห้ทุกที <chuckles> วันนี้เอาทิชชู่มา <laughs>
ตั้งอยู่ มั่นอยู่ภูเขา ตั้งอยู่ณจุดเสาระเนียด
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้ำใจไมตรีทุกอย่างขอบคุณทุกอย่างที่หนูทำให้คนทั้งหมด
ส่วนสัตว์ นั้นย่อมแล่นพระองค์ผู้เจริญ
ขอบคุณมาก
ยังอีกข้อหนึ่ง
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะ
สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้
ให้ได้นิพพานในชาตินี้
สาธุค่ะ
อาศัยความเพียรเพื่อเผากิเลส
ขอบคุณมากนะคะเอ๋เอ๋ตัดออกนะคะไม่
อาศัยความ
แม่อยากกอด
ต้องไปทำอะไรกับมันนะ แม่อยาก
เขา
อาศัยความประกอบอยู่
จะเชื่อไหม เขาจะเชื่อไหม
อาศัยความไม่ประมาท
เขาได้รับคำสั่งมาก็ถือว่า
คุณแม่อยากกอด
แต่จริงๆคำ
อาศัย
ได้
สั่งนั้นนะขนลุกนะ
โดยชอบ
อาจารย์สั่ง
ถ้าใช้ฝีมือของเรานะพระอาจารย์สั่งเนี่ยโอ้โห
และไม่บรรลุใจ
แล้วตาก็แตะไม่ได้เพราะเขาบอกว่าพระ
ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว
พระอาจารย์สั่ง
อาจารย์สั่ง
ย่อมตามระลึกอยู่ในกาลก่อน
มา สาธุ
ได้ 10 สาม
ค่ะ
หอมดี
หอมด้วย
ขอ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
20 บ้าง
แม่มาจากไหนคะ
30 บ้าง
นี่
40บ้าง
ชายทะเลเทียนทะเล
มาทะเล
ย่อมในเหล่านั้น
แม่คิดถึงลูก
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
มีอาหารอย่างนั้น
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เสวยสุข
แม่เรียกมาว่ามากอดหน่อย
เสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น
ขอให้แข็งแรงขอให้
มีกำหนด
น่ารักจัง
สุขภาพ
ระลึกเพียงเท่านั้น
แข็งแรงให้ดูแลพ่อแม่
ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว
นะ
ได้มาบังเกิดในภพนี้
อยากกอดอยากกอด
ย่อมตามระลึกถึงกรรม
วันนี้วันเกิด
ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อน
ค่ะ
ดีดี
หลายประการ
ตรงกับวัน
จังเลย
พร้อมทั้ง
วิสาขะ
โอ้ยดีจัง
อาการ
มาร่วมกันเลย
เลยบุญใหญ่
พร้อมทั้งประเภท
ค่ะ
ด้วยประการฉะนี้
โชคดีนะ
เขากล่าวอย่างนี้
เป็นกำลังใจ
ไม่
ว่า
แค่รอยยิ้มก็รู้แล้ว
ข้าพเจ้ารู้กรรมที่เป็นอดีตได้ว่า
ยังไง
เป็นยังไง
อยู่
<laughs>
โลก
อยู่บ้านนะ
รอยยิ้ม
พินาศแล้ว
ดู
หรือเจริญขึ้นแล้ว
ทีวีเอา นอกจากลูกพามาก็
อนึ่ง
จะได้มาหา
ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า
น้องต้าแล้ว ดูทีวี
โลกจักพินาศหรือจัก
ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เรียก
คิดถึง
เจริญขึ้น
มาขอกอด
ป่า
อยากกอดจริงๆนะ
และโลกนี้
ไม่ใช่ว่า
คงที่
ให้เรียกมาเฉยๆนะ
ตั้งอยู่มั่น
อยากกอดจริงๆแล้วก็อยากหอมจริงๆด้วย
ดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่ณ เสาระเนียด ส่วนสัตว์นั้น ย่อมแล่นไป
สวัสดีค่ะ
ย่อมเที่ยวไป
แล้วก็ตามด้วยผู้ช่วย
นี่น้องกบพวกพี่ได้กอดแล้วนะน้องกบได้กอดหรือยัง
ยังหมั่นไส้
กอดไปแล้วไปดักอยู่นู่นแล้วไปดัก
ไปดักแล้วใช่ไหม
ใช่
ประยูน
ใหม่ของพวกเรา
คุณแม่น้องนัทมาเอา9เครื่อง
โอ้โห สาธุสาธุอนุโมทนาโอเค
รถไม่ถือโอ้ย
โอ้ย
ทำไมก็สวยอีก
งาม
ตื่นมาเขาก็สวยเลยเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ
แอะ เมื่อคืนนอนแบบนี้แหละ
ทำยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะขอเคล็ดลับต่อไปเรา
ตื่นมาเขาสวย
นอนต้องสวย
อ่ะ อ่ะ คอยรับฟังคำสั่งแล้วทำให้พระอาจารย์พอใจ
โอ้สาธุครับ
สาธุเอ้ยหนูจะทำตาม
จะได้สวย
อ๋อค่ะ
อ่า
เออนะ
มีกายวาจาใจที่เป็นกุศล
keyword นี่ดีนะ
ใช่
ตลอดเวลาถ้ามีก็รีบ
มีอ่ะเป็นคนธรรมดาเรียบๆแต่มีรายละเอียด
ฟังดูเหมือนเป็นคนแบบว่าน้อยไม่มีอะไรแล้วแต่มีรายละเอียดสรุปแล้วคือเยอะมาก
ที่ละออ แต่มีรายละเอียด ดีมาก เป็นคนละเอียดละออ
คิดถึงนะ
มากับใครอ่ะ
ฮะมีสองคนแล้วก็อยู่นี่ของร้านอยู่ ยายลูกหนึ่ง
ยาย
ครับ
โอเค
ดีค่ะ
รักที่สุด รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้มีก็แข็งแรงเนาะมีก็แข็งแรงเยอะๆนะมีต้องอยู่กับพวกเราเป็นนานๆห้ามเป็นไร
เช่นกัน
เนาะค่ะ
แล้วจะมากอดประคองเหมือนคุณนี่เดินไม่ค่อยสะดวกไม่ใช่นะ
ไม่ผิดเลยนะพี่ง้อค่ะหมูปิ้งอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมมากเขาต้องรอก่อนแล้ว7 โมงขายแล้วต้องถึงเลย
อร่อยมากเลย
บอกมันน้อยๆหวานหวาน
อร่อยมาก
นะ
อร่อยมาก
อันนี้ใส่บาตรแล้วก็เลย
ขนมอีกแล้ว
ขนมเปี๊ยะไซส์เล็กลงจะได้พอคำ
สวยจังเลยค่ะ
เหมือนกัน
สวยจังเลยสวยจังเลย
เนี่ย กำลังมองหาอยู่ อยู่ใส
นั่งไหนอ่ะ ไม่นั่งข้างหน้ากับน้อง เป็น
ก็นั่งอยู่
ค่ะ
เอาผลไม้จากสวนมาฝาก
โอ้โหของหิ้วหนักเจ๊
ครับ
แล้วก็เอามาให้ญาติธรรมด้วย
เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยววางก่อน
แล้วแต่ที่จะแจกใครได้
ค่ะ จากไหน
จากเมืองกาญ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ไหนล่ะ ขาใหญ่อยู่ก่อน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันขอจับมือหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนต้องอยากจับมือน้อง
จับมือเพราะว่า
พี่นริรัตน์
เดี๋ยวจะ
บอกว่ามือทำไมด้านขนาดนี้
ยังเริ่มนุ่มแล้วยังไม่ด้านเท่าไหร่ค่ะยังนุ่มอยู่
อัลตราซาวด์ทุกวัน มันเป็นพังผืดไงแล้วมันไม่หายหรอกใช้โทรศัพท์ทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็เลยจะพยายาม ถวายด้วยวาจา
คนขยันมือจะด้าน
อ๋อที่ฝากไว้ที่พระอาจารย์ใช่ไหมคะได้รับแล้วค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวนะคะไม่ได้ทำอีกเลยอันนี้ทำพิเศษให้เฉพาะคุณตาเพราะว่า เป็นอุปถากที่เลิศมาก
ขอบคุณค่ะ ให้บำรุงกระดูกใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะนี่ดูดิ
พี่ตาน่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับผม
ขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์ขอพิ้วหนักแล้วเนี่ย
น่ารักค่ะพี่ตาจะได้บำรุงร่างกายนะคะ
ขอบคุณมากค่ะน้องก็ต้องบำรุงนะผอมนะ เสียงอู้หูแบบ ให้ไปนั่งข้างล่างก็ไม่ไป ได้ทานไก่ทอดบ้างหรือเปล่าคะ
อร่อย
ช่วยกันเดี๋ยวไป ประเคนพร้อมกันที่นั่นนะ
กราบสาธุเจ้าค่ะ
นะคะถวายอาหารพระอาจารย์ พร้อมกันนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
สำเร็จเจตนานะ สาธุ อนุโมทนา กับกุศลเจตนาของทุกท่านนะให้สำเร็จประโยชน์กันทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมนั่งฟังธรรมกัน
ขอประชาสัมพันธ์หน่อยครับ ครับผู้ที่ขับรถนิสสันทะเบียน 4 ขอไข่นอหนู2717 4 ขอไข่นอหนู2717นิสสันสีขาวขอรบกวนขยับรถนิดนึงครับมีผู้จะต้องออกครับติดขัดอยู่ครับขอบคุณครับ
อะไรก่อน
เรายังไม่ได้ความเพียรนิดนึงของ
ถ้าขยันไม่เก่ง บุญนะใจ
ครับ
พี่เอด้วยนะคะ
ครับ
อย่ามาเยอะ หน่อยละพอละ
โอเค
น้องถ่ายแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ขอบคุณตา ขออนุญาตค่ะ ขอรบกวนถ่ายให้กับคุณตา
เลย
รักนะคะ
โยมอุปถาก
ฝน
ทำท่าไม่สนเนี่ย น่ารัก
สวยอ่ะ
น่ารัก พร้อมกันนี่นะทุกคน นี่น่ารัก อันนี้เม็ดถี่มากเลย
เรียบร้อย
ดูใน YouTube ไม่เหมือนนะ
เราควรให้ช่างภาพหยุดถ่ายเนาะ
ฮะ
ไม่
<laughs>
น้องพูดว่าน้อง ที่ปันใหญ่
ปันเล็ก
ที่ปันเล็ก เขาอยากได้ด้วย
ฮะ
เขาอยากได้
นี่ก็ปัน
แล้วเขาบอกเองว่าเขาคือ
ปังยาอ่อง
ปังเฮ้ยเอางี้เป็น
ทำไมมันใช่อ่ะ
เอาแค่ปังแค่พอ ปังปังไงปังปัง
ไม่เขาจะเอาอย่างนั้น
อยากเป็นปันมั่ง
ไม่ใช่อันนี้คือเขาเอาชื่อสองคนมาใช้ไง ปังยา เอาปังยา ตัดคำว่าอ่องไป ปังยาแล้วกัน
ไม่ได้เหรอ อ่องไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่อ่องไม่อ่องไม่อ่องอันนี้ไม่อ่อง
สร้างกุศลกรรมบท10ด้วยการชักชวน สรรเสริญยินดีกันมา สำคัญทางพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาที่มีภารกิจนี้ ผลงานที่ตาได้ทำแล้วเวลาพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียว หรือถ้าเราได้ทราบก็จะเป็นในช่วงที่หลังตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์จะสัจชายะใคร่ครวญปฏิจจสุปาโทเนี่ยอนุโลมปฏิโลม ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งสายเกิดสายดับ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารปัจจยา วิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติ สาธุ
ค่ะกราบขออนุญาตพระอาจารย์นะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะณที่นี้นะคะรวมถึงผู้ที่รอรับชมอยู่ทางบ้านนะคะแล้วกระทำจาคะมาตั้งจิตนะคะถวายอาหารพระอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันค่ะอนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
ละ
อุปาทานะนิโรโธ ทุกขังโทมนัส อุปายาสา พุทธวจนะ โหติ อิมัสสะนิโรธา สลายตนะ สลายตนะ
ด้วยค่ะตรงนี้และส่วนของพระอาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนอกด้วยค่ะขออนุญาตถวายนะคะ
วิญญาณนิโรธา
ค่ะขอบคุณ
นามรู
ค่ะ
นาม
อนุโมทนาสาธุ
เช่นกันเช่นกันนะคะเช่นกัน
ใจเห็นปฏิจจสมุปบาท
ขอบคุณที่มา
อัตถายะตุปปาชติติ กาเลตทันติสัพพัญญาวทัญญูวิธมัจจารา กาเลนะตินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ
เอก แล้วลูกชิ้นได้ตุ๊กตาไปก็เป็นอย่างนี้
ว่าบ้านเราต้องเป็นแบบประเทศไทย
ไม่ต้องเอาอะไรมาแล้ว แค่รักกันก็พอ เฮ้ยเขินน่ะ อาทิตย์ที่แล้วน้องก็มา น่ารักมากเลย เกรงใจ มาหาก็ดีใจรักกันก็ดีใจ
ได้ทำ
เขาเป็นความร่าเริงจริงๆ
เขาบอก เขาจะก๊อปกระโปรงพิตาตัดแบบกระโปรงพิตาไปใส่
จะชอบแบบว่า ชอบเลียนแบบพี่ตายนะเอ๊ะน่ารักดี
ชอบตัวไหนบอกได้หรอกเอาไปเป็นตัวแบบ
อุ้ยจริงเหรอคะ
เอาให้ยืมไปเป็นตัวแบบเลย
ไม่ใช่ ให้ตัวแบบ
มาด้วย
กัน
ส่วนพี่ต้นอยู่ท้ายต้น
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ พอดีพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
สาธุอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ แบ่งกันพอนะ
พอค่ะ
จ้า อร่อยนะ
อร่อย
จ้า
แล้วอร่อยแล้วทำไมถึงผอมอ่ะ ไม่ผอมอ้วนแล้วอ้วนแล้วเหรอ